เราครับ วันนี้ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมเก็บขยะ ในคลองครับ เก็บที่คานเรือ แล้วก็ในคลอง ไปครับพอดีชุดนี้ ลงมาเก็บ ในคลอง สวัสดีครับ
ไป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 
ไปครับในลำหนึ่ง
เยอะไปมั้ง
มาแล้วหนูครับตั้งหลักตั้งหลักปากคลอง
ยังเต็มลำยังอ่ะ
<laughs> เฮ้ยลำนี้ลำนี้เรือแรงไม่ต้องกลัว
ถอยถอยถอย
ไปแล้วครับลำนี้ครับ ออยปากคลองครับหนูครับ ตั้งหลักที่หลักเอหลักไฟกระพริบปากคลอง เอาแล้ว เรือแรงติด <laughs> ติดเครื่องแล้วก็ได้ ครับรับแรกออกมาแล้ว ปากคลอง เก็บจากข้างนอกเข้ามาข้างในครับ อันนี้ขุดซากเรือครับ กู้ซากเรือฝั่งนู้นครับฝั่งหมู่เจ็ด อันนี้ฝั่งหมู่สาม ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือ ครับ จะดึงเรือลำนู้นออกครับ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้ว ไปแล้วครับ เอาขึ้นอีกคันเราครับ อีกชุดนึงครับ เก็บไปของฝั่งหมู่สาม ไปเน็ตนุ่งแข แหวงหลุดแหวงหลุด เรามีฝั่งนู้นอีกชุดหนึ่ง <laughs> ทำอะไรกันอ่ะ <laughs> โอ้ แจ๋วเลยแจ๋วเลย โอ้โหแล้วน้ำเชี่ยวด้วยเย็นหนาวเย็นหนาว เหล้าขาว <laughs> น้ำเชี่ยวด้วย
ฮะ
เอาเหล้าขาวขวดหนึ่ง
สองขวดได้เปล่า
อ่า
สองขวดได้ไหม เอาขวดเล็กขวด
ดึงทางเรือขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาไม้ลอง
ไม้กลมนะแกไปไหนอ่ะ
เออแป๊บแน่นอนแป๊บแน่นอน
แป๊บแป๊บแล้วเออ
เรือ
หัวฝั่งนู่นอ่ะ
จริงเหรอ
อืม ยกหน้ายกหน้ายกหน้าด้วยนะยกหน้าด้วยพอไปแล้วมันหนักท้ายยกหน้าไปแล้วคือไปแล้ว
ไปไปเอง เฮ้ยเรือลำนี้เขามีราคา
เออ ไปอยู่กับแป๊บแล้วไปเลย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  ไปอีกไปอีก ยังไม่พ้นไม่พ้นคาน ไม่พ้นสะพานไปอีกไปอีก ไปอีกเลยเปล่า มา
หมดแล้วหมดแล้ว โอ้โหไหม หัวท้ายนี่ประมาณนั้นท้ายไปหน่อยได้ หัวไปท้ายหน่อย
ใหญ่บางริมครับ